สวัสดีค่ะ วันนี้หนังสือเรื่องเล่าเสนอตอน น้องหมาหน้าเซเว่น คลิปนิทานเรื่องนี้ขอเป็นตัวแทนให้น้องหมาหน้าเซเว่นทุกตัว น้องหมาจรทุกตัวนะคะ หน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งหนึ่ง มีหมาจรตัวหนึ่งนั่งรอเงียบๆทุกวัน ดวงตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยความหวัง เขาเคยมีชื่อว่าม่อน แต่ตอนนี้ไม่มีใครเรียกชื่อนั้นแล้ว เขาเคยมีบ้าน มีเจ้านายที่เหมือนโลกทั้งใบของเขา แต่เหตุเกิดจากวันนั้น วันนั้นเจ้านายก็ขับพาฉันมาที่นี่ บอกจะพาฉันมาเที่ยว แล้วก็วางฉันลง แล้วบอกให้ฉันรอที่นี่สักพัก ตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย วันนี้ก็ยังไม่มา แต่ฉันจะรออยู่นะเจ้านาย ที่ตรงนี้ที่เดิมที่เจ้านายเคยบอกให้รอนะ แล้วเขาก็รออย่างซื่อสัตย์ วันแล้ววันเล่าอยู่ที่เดิม แต่ถ้าไปรอหน้าเซเว่นเจ้านายน่าจะเห็นชัดเจนขึ้นไหมนะ ไปอยู่แถวนั้นดีกว่า ลมเย็นสบายด้วย ทุกครั้งที่มีเสียงเท้าเดินมาใกล้ๆ หัวใจฉันก็สั่นไหว แต่ก็ไม่ใช่เจ้านายเลยสักที ฉันจำกลิ่นเขาได้ จำเสียงเขาได้ จำแม้แต่รอยยิ้มที่เคยก้มลงลูบหัวฉันเบาๆ ฉันดีใจ แค่คิดก็ดีใจแล้ว ฉันรออยู่นะเจ้านาย ความคิดของหมาน้อยที่เฝ้ารอเจ้านายในทุกๆวัน เย็นแล้ว ฉันหิวข้าวแล้วแหละ ฉันต้องเดินไปหาอาหารแล้ว และพี่แม่ค้าจะใจดีให้กับข้าวเราไหมนะ หรือเราต้องรอเขาเททิ้งแบบทุกวัน เดินไปมองดีกว่า น้องหมาเดินไปดูแถวหน้าร้านอย่างเศร้าสร้อย ใจจดจ่ออยู่กับอาหารที่แม่ค้าทำ พร้อมกับมองดูผู้คนที่กำลังกินข้าว แม่ หนูเหม็นน่ะ หมามาใกล้หนูอะ หนูกลัวมันแย่งหนูด้วยอะ ออกไป ออกไป เดินมาวนเวียนแถวนี้ลูกค้ากลัวหมด เสียงแม่ค้ากล่าวพร้อมกับโยนก้อนหินใส่น้อง มีแต่คนไม่อยากให้ฉันเข้าใกล้เลย หนูไม่แย่งหรอกนะ หนูแค่ขอกินนิดหน่อยเอง หนูฟังออกนะ หนูไม่แย่งพี่ๆกินหรอก วันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย คงต้องรอพี่แม่ค้าเขาเทอาหารก่อนแล้วแหละเนาะ รอไปก่อนเนาะ เมื่อรอสักพักใหญ่ ร้านค้าแม่ค้าก็กำลังปิดร้าน เย่เย่ เทกับข้าวทิ้งแล้ว ไปกินดีกว่า อย่ามากินนี่ของฉันนะ ฉันก็หิว ออกไปไม่ให้กิน พี่หมาไม่ยอมให้กินด้วยเลย อยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้ เข้าใจแหละเนาะ พี่ๆเขาก็คงหิวเหมือนกัน งั้นวันนี้อดทนก่อนนะ เขาโดนไล่ออกจากตรงนั้น ตามประสาหมาจรตัวอื่นที่เอาชีวิตรอดด้วยเช่นกัน ต้องแย่งอาหารกับตัวอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้กินข้าวพอประทังชีวิต แล้วเขาก็กลับมานั่งแถวที่เดิม ที่ที่เจ้านายเคยบอกเขาว่าให้นั่งรอแถวนี้นะ เจ้านายหายไปนานแล้วนะ แต่ฉันเชื่อว่าเขาแค่หลงทาง เขาคงกำลังตามหาฉันอยู่แน่เลย ฉันก็รอเขาอยู่เหมือนกันนะ รออยู่นะเจ้านาย ความคิดของเจ้าหมาน้อยเต็มไปด้วยความหวัง บางวันมันหนาว บางวันมันร้อนจัด แต่ตรงนี้คือที่เดียวที่ฉันจะได้เจอเขาอีกครั้ง ถ้าเขาเดินทางกลับมา ความคิดของน้องหมาในทุกๆวัน บางวันเขาโชคดีได้กินเศษข้าวที่คนใจดีซื้อจากเซเว่น บางวันพี่พนักงานเซเว่นก็แอบเอาข้าวมาให้กิน พร้อมน้ำสะอาด และบางครั้งพี่เขาก็อาบน้ำให้ หวีขนให้ ฉันชอบช่วงนี้มากเลย มันมีความสุขเหมือนตอนที่ฉันอยู่กับเจ้านายเลยนะ ดีใจจังที่พี่ๆรักเรา แต่หัวใจของเราคงรอเจ้านายอยู่นะ เราเหมือนเดิมไม่ไปไหนเลย พี่ๆเขาใจดีมาดูแลแป๊บเดียว บางคืนเขาหิวมาก หิวจนแทบจะทนไม่ได้ กับข้าวบางวันที่เขาหามา ก็โดนน้องหมาแก๊งอื่นมาแย่งไป เป็นแบบนี้อยู่ร่ำไป วันไหนดีก็ดี วันไหนที่ไม่ดีก็โชคร้ายแบบสุดๆ วันหนึ่งมีเสียงบ่นเสียงดังออกมาจากข้างในเซเว่น ไล่ๆมันไปทีเถอะ เหม็น ทั้งกลัวหมามันกัดด้วย นอนอยู่หน้าเซเว่นขวางทางอย่างนั้น ไม่ดูแลหน่อยเหรอ วันนั้นในช่วงบ่าย มีพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยผ่านมาพูดกับพนักงานว่า ถ้าหาเจ้าของไม่ได้ อีก 7 วันเราจะมารับไปนะคะ พนักงานเซเว่นหลายคนทำหน้าเศร้าหันมามองน้องหมา พร้อมกับบางคนแอบร้องไห้ เจ้าหมาน้อยเห็นแววตาของพนักงาน แต่ก็ไม่เข้าใจ เขาคิดว่าทุกคนคงห่วง และอาจช่วยตามหาเจ้านายให้เขา พี่ๆพนักงานไม่ต้องเศร้านะ เดี๋ยวเจ้านายหนูรู้ก็กลับมาหาหนู หนูขอโทษนะ หนูอาจไม่ได้อยู่กับพี่ๆต่อแต่หนูคิดถึงพี่ๆตลอดไปเลยนะ แต่ความเป็นจริงนั้นเขาไม่รู้เลยว่า 7 วันหลังจากนั้นชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนไปไปตลอดกาล เจ้าหมายังคงนอนรออยู่หน้าเซเว่นเหมือนเช่นเคย หรือว่าบางที เจ้านายอาจจะลืมฉันไปแล้วนะ แต่ฉันไม่เคยลืม ว่าเขาเคยรักฉันมากแค่ไหนเลยนะ เจ้าม่อน เจ้าม่อน ตื่นเร็ว แม่มารับแล้ว เย่เย่แม่ปล่อยให้หนูรอตั้งนานแน่ แม่หายไปไหนมา แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้เจอแม่แล้ว แม่อย่าหายไปไหนอีกนะ แม่พาหนูไปกินของโปรดหน่อยสิ หนูรอแม่ หนูกินข้าวไม่อิ่มเลยสักวันเลยนะ ได้สิเจ้าม่อนของแม่ เย่เย่มีความสุขที่สุดเลย พี่ๆที่เคยใจดีกับพี่ๆที่เซเว่นคะ หนูอาจไม่ได้บอกลานะ แต่หนูขอบคุณนะคะที่ดูแลหนูมาตลอด วันนี้หนูเจอคุณแม่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงหนู หนูมีความสุขมาก ถ้าหนูได้อยู่กับแม่ บ๊ายบายนะพี่ๆ และนั่นคือความฝันของเจ้าหมาน้อยหน้าเซเว่น แล้วหลังจากนั้นชีวิตเขาจะเป็นยังไงอีกก็ไม่สามารถรู้ได้เลย สัตว์เลี้ยงจำเจ้านายได้เสมอ แต่กับเจ้านายบางคนอาจลืมไปแล้วว่าเคยมีเขา คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นกระบอกเสียงให้กับน้องหมาจรและน้องหมาหน้าเซเว่น ทุกคนอย่ารังเกียจน้องหมาเลยนะคะ ฝากรักและเอ็นดูน้องหมาจรและก็น้องหมาหน้าเซเว่นกันทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และติชมกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสมหวังดังตั้งใจทุกประการในทางที่ถูกที่ชอบ ขอบคุณค่ะ